มีใครได้เล่นกิจกรรมทำบันทึกการทำอาหารของ Shion ไหมครับ แล้วยังไม่รู้สูตรทั้งหมด หรือยังไม่รู้วิธีเล่น คลิปนี้เราจะมาบอกสูตรแล้วก็วิธีเล่นกิจกรรมนี้กันนะครับผม และนี่ก็คือสูตรทั้งหมดนะครับของการทำอาหารในกิจกรรมนี้นะฮะ สามารถนำไปเล่นในกิจกรรมตามนี้เลยครับ สามารถไปลองทำกันได้เลย และวิธีการเล่นกิจกรรมนี้นะครับผม ให้เข้ามาที่หน้ารวมกิจกรรมนะครับ แล้วก็กดไปที่บันทึกการทำอาหารของ Shion นะครับ การรับรางวัลจะมีอยู่ 2 ส่วนนะครับผม ส่วนแรกก็คือ ปริมาณวัตถุดิบที่ได้ ถ้าเราถึงปริมาณต่างๆ ก็จะได้ของรางวัลนะครับ ซึ่งเราจะมี quest ให้ทำทุกวันนะครับผม แล้วก็อีกส่วนหนึ่งมาจากสูตรการทำอาหารนะครับ ซึ่งก็คือรางวัลต่างๆ จากตรงนี้เลยครับ วิธีการเล่นนะครับผม ให้กดไปที่รับวัตถุดิบเพื่อรับวัตถุดิบในการทำอาหารนะครับผม แล้วจะมีเมนูให้เราทำนะครับ ซึ่งแต่ละเมนูนั้นมีสัดส่วนที่เราต้องหามาให้ได้นะครับผม ให้กดไปที่ปุ่มทำอาหารครับ ซึ่งจะอยู่ตรงนี้ แล้วใส่เปอร์เซ็นต์ของวัตถุดิบต่างๆ หลังจากที่เราใส่ไปแล้ว ถ้าเราใส่ผิด จะมีคำใบ้บอกให้ว่า อะไรที่เราใส่น้อยไปหรือใส่มากไปนะครับผม ดังนั้นเราสามารถนำคำใบ้ตรงนี้มาปรับแก้ในครั้งต่อไปได้ครับผม วัตถุดิบที่รับได้มีจำกัดต่อวัน ถ้าเราทำผิดพลาดอยู่บ่อยครั้ง จนวัตถุดิบหมดทำให้ไม่สามารถทำอาหารได้ จะสามารถทำได้อีกครั้งในวันถัดไปจาก quest รับวัตถุดิบ กิจกรรมนี้เล่นเหมือนเกมปลดล็อกด่านไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเราต้องผ่านเมนูแรกไปก่อน ถึงจะสามารถเล่นเมนูต่อๆไปได้นะครับผม กดติดตามถ้าคุณชอบขอบคุณมากครับผม